โอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย มีอะไรเยอะแยะเต็มโซเชียลไปหมดเลยอะ
เฮ้ยพี่ฝนงาน
อะไรหรอ
งานครูเขาให้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วดูสิพี่ฝนเก่งจะตาย เฮ้ยพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็วมีของดีของดีของดี
อะไรอีกอ่ะ
นี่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  ว้าว สวยมากเลย
อะไรอะไรของพี่ฝน
อุ้ยสวยอะ อุ้ยสวยสวยมากจริงๆดูดิอุ้ยมีชุดเจ้าหญิงกระโปรงบานๆแถมมีหมวก
ฮะ
ดูผู้หญิงคนนี้แบบหน้าตาสวยมากเลยนะ
อือหือ
นี่เขาอยู่ที่ช่องอะไรนะ
ช่องอะไรไหนอ่ะนี่ไง CKKID
โอ้ช่องเนี้ยเหรอ เห็นเขาบอกว่ามีเพื่อน มีเพื่อนชื่อพี่เอกเหมือนกันด้วยแหละ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืมอีกช่องหนึ่งชื่ออะไรนะ
ชื่อ วี เอ เอช เอ ห้าห้า
เขาดังมากๆเลยนะ พี่ฝนอยากแต่งตัวเป็นแบบชุดนี้บ้างอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าแล้วไงตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
<laughs>
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
อยากแต่งชุดนี้บ้าง
เฮ้ยแล้วเพื่อนเป็นไรพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันเห็นยืนท่านั้นตั้งนานแล้วอ่ะ
เพื่อนละเมอมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เอางี้ดีกว่า พวกเราทำงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมขออนุญาตคุณครูไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้เปล่าอ่ะ
อ้าวแล้วแต่พี่ฝนเลย
แล้วเมื่อไหร่นายคนนี้เขาจะไปนั่งที่สักทีเนี่ย
พี่เอกว่าเขาคงละเมออะ
คุณครูขาคุณครู
ว่าไงนะจ๊ะ
คือว่าหนูขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
อ๋อเอาสิเอาสิ
<laughs> มาพี่เอกเราขอคุณครูเรียบร้อยแล้วว่าแต่พี่เอกจะไปเข้าห้องน้ำด้วยเหรอ
อ้าวเอาเอายังไงอะ
<laughs> มาเร็วมาเร็วเฮ้ย
เอาโบ
พี่เอก
เอ้ย
แล้ว โบกับปุ๊กปิ๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
บู เรามานานแล้วนุช
แล้วมาทำไมอ่ะ
เราขี้เกียจอยู่บ้านเราเบื่อ
อืมบอกให้เฝ้าบ้านเฝ้าบ้านแล้วอย่างนี้ใครจะอยู่เฝ้าบ้านล่ะเนี่ย
โอ้ยใครเขาจะเฝ้าบ้านก็ไปทำงานกันทั้งเมืองมาเรียนกันทั้งเมือง
แล้วฉันกลัวบ้านหายนะปุ๊กปิ๊ก
โอ้ยใครจะเอาบ้านไปได้เนี่ย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนายมากับฉันเลยฉันน่ะอยากแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง
ฮะอยากอีกแล้ว
ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปชวนเพื่อนก่อนไม่รู้เพื่อนอยู่ห้องหรือเปล่าเอ้าเพื่อนไม่อยู่เลยอะ
พี่ฝนเขาไปเรียนวิชาอื่นกันแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปดูชั้นล่างก่อนก็แล้วกัน ชั้นล่างถ้าเพื่อนไม่อยู่เราจะต้องไปตามหาที่อื่นแล้วนะ
อืม
อยู่หรือเปล่าเนี่ยนี่ไง นี่ไงอยู่แล้วครูขาคือว่าขออนุญาตเข้าห้องหน่อยนะคะ
อ้าวเขาเรียนอะไรกันอยู่อ่ะภาษาอังกฤษเหรอ
น่าจะเรียนภาษาจีนมากกว่าพี่เอกงั้นเดี๋ยวขอเหล่าซือเลยก็แล้วกันเหล่าซือขาว่าไงล่ะจ๊ะคือว่าเหล่าซืออยากจะไปเป็นเจ้าหญิงกับหนูไหมคะอุ๊ยตายตายเป็นเจ้าหญิงเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของฉันนี่เธออย่าบอกนะว่าฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยอะได้แน่นอนเลยค่ะเหล่าซืองั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เลยก็แล้วกันนะคะนี
หืม่
ชุดไหนอะ
พี่ฝนเอาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนชุดตรงไหนอะชุดอะไรอะ
ก็ เอ่อ princess เปล่าใช่ไหม
Princess หรอเฮ้ยโอ้โห
เออ
อุ้ยสวยอะ
อืมบลู
อุ้ยสวยปุ๊กปิ๊กเหล่าซือสวยไหมอะ
อ่ะเรามองไม่ค่อยเห็นนะนุช
สวยมากเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอชวนเพื่อนทั้งห้องเลยก็แล้วกันนี่คนสวย
ฮะ
<laughs> คนนี้ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยผมทรงอะไรอะ
โอ้ย เจ๊กระบังเคิร์ฟเนี่ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชมก่อนชมก่อนอุ้ยสวยมากเลยเธอไปเป็นเจ้าหญิงกับฉันนะเดี๋ยวนะตอบตกลงแล้วโอเคอุ้ยเรียบร้อยสวย
โอ้โห
สวยอย่างนี้เปลี่ยนสีก่อนเอาเอาเป็นแบบสีอะไรอะ
อื
ผมสีม่วง
ม
ชุดสีม่วงก็แล้วกันได้ไหมอะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วง
มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ม่วงทั้งตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเปลี่ยนฟากต้องฟากนี้ป่ะ นี่ต้องฝั่งนี้
อ่าแล้วเขาไปยืนบนเก้าอี้ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยตื่นเต้นละมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเสื้อหน่อยโอ้โหเปลี่ยนยากเหลือเกินคนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสีเสื้ออยู่ไหนละเนี่ย นี่ไงได้แล้วโอ้โห
อือหือ
สวยสุดยอดไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวเราชวนเพื่อนผู้หญิงทั้งห้องเลยก็แล้วกันนะ
เอาฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชวนทั้งห้องเลยคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะแบบว่าแอบหลับในห้องด้วยอะ
หลับ วันนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ง่วงนอน
แอบหลับในห้องเฉยงั้นเดี๋ยวชวนคนนี้แล้วก็ชวนเพื่อนทั้งห้องเลยก็แล้วกัน
อ้าวแล้วแต่พี่ฝนเลย
สุดยอด เอาล่ะพี่เอกคนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วละมั้งในห้องนี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนสีอะไรดีเนาะอืมยังมีสีไหนที่เรายังไม่ได้ใช้บ้างหรือเปล่า งั้นเอาเป็นว่าเอาสีเขียวของพี่เอกเลยก็แล้วกันนะ
เอาเหรอเอาแล้วแล้วพี่เอกจะใส่สีอะไรเขาเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิแต่แบบว่าชุดสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะดูดิ
อืม
โอ้โห ชวนเจ้าหญิงได้แบบหลายคนมากๆเลยอะ
อ้าวแล้วเราต้องเปลี่ยนชุดกันไหมเนี่ย
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนชุดกันไหม
ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
อ้าวแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแล้วพี่ฝนอยากจะเป็นเจ้าหญิงคือยังไง
เออใช่ลืมไปเลยนะเนี่ยดูสิมัวแต่ชวนเพื่อนตัวเองยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะ
เอาก็ไปเปลี่ยนซะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับบ้านกันดีกว่า
เอา
ไม่รู้ว่าในตู้เสื้อผ้าจะยังมีชุดเจ้าหญิงอยู่หรือเปล่านะ
ชุดที่ไปงานวันนั้นไง
วันไหน
วันที่เพกพาไปที่โบสถ์น่ะ
เอาเหรอชุดนั้นน่ะเหรอ
ใช
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวพี่เอกกับเพื่อนๆรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง
่ เอาไปไว
โบกับปุ๊กปิ๊กอย่าไปไหนนะเดี๋ยวฉันมาขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อืมชุดเจ้าหญิงในตู้เสื้อผ้าจำไม่ได้แล้วอะว่าซักหรือยังอะ
ๆอ่าเหอะ
อืมขอไปดูก่อนนี่ไงในตู้เสื้อผ้าเอ๊ซักแล้วหรือยังนะ นี่ไงอือหือกลิ่นอือหือเฮ้ยสงสัยไม่ได้ซักแน่นอนเลยงั้นไม่เป็นไรเปลี่ยนสีก่อนก็แล้วกันไม่มีใครได้กลิ่นเราหรอกมั้งเดี๋ยวฉีดน้ำหอมไปอืมสีฟ้าอันนี้หรือเปล่านะ หรือว่า เอ น่าจะใช่แล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีข้างนอกก่อนดีกว่า สีข้างนอกเป็นสีนี้ กระโปรงด้านในต้องเป็นสีฟ้าอ่อนกว่านี้ ได้แล้ว เรียบร้อย ขอฉีดน้ำหอมหน่อยนะ ป้องกันกลิ่นเหม็น ชึบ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 เอาละสวย เอ๊ะ ลืมไป ลืมเปลี่ยน อืม อ c เซสซอรี่บางอย่าง อะไรนะ อ๋อ นี่ไง มงกุฎ มงกุฎไม่ใช่มงกุฎ
เสร็จหรือยัง
ฮะ
เสร็จหรือยัง
อะไรอ่ะ ใครเรียก
พี่เอก
อ๋อ พี่เอกเหรอแป๊บนึง
เขารอเขารอกันนานแล้ว
แป๊บนึง <laughs> แป๊บนึง ยังไม่ได้ใส่มงกุฎเลย เดี๋ยวขอเลือกก่อน อืม อันนี้ดีหรือเปล่านะ เออน่าจะดีแล้วล่ะ สวย สวยแล้ว อื้อหือกลิ่นทะแม่งทะแม่งน่าดู ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เสร็จแล้วพี่เอก
เอาออกมาดิ
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ มา มาแล้ว อยู่ไหนอะ
นี่เขารออยู่หน้าบ้านกันนี่ไง
รอหน้าบ้านเหรอ สวยยังอะ
เออ ดีแล้ว
สวยแล้วใช่หรือเปล่าอะ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ฮะ
อะไร
กลิ่นอะไรอ่ะ
<laughs> กินอะไรอะ
ฮะ
กินอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
หอม หอมใช่ไหมอะ
มันจะหอมก็ไม่หอม จะเหม็นก็ไม่เหม็น เออ เอาช่างมันเถอะ
กลิ่นปุ๊กปิ๊กก็เปล่าไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ ปุ๊กปิ๊กเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูปราสาทอันนี้ดีกว่าเนาะ ดูท่าทางแล้วน่าจะสวยน่าดูเลยอะ
อ๋อ
อ้าว พี่เอก
อะไรอ่ะ
ให้พี่ฝนเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วตัวเองอะ
พี่เอกไม่มีชุดเจ้าหญิงไง
ก็ชุดเจ้าชายไง
โอ้ย เอา ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย
เปลี่ยนสิ ก็เราจะไปปราสาทอะ เร็วๆเข้านะ
อ่ะ รอสักครู่ เอ้ย ชุดส่งซักไปแล้วนี่นา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดดูก่อน ตรงไหนเนี่ย ชุดเจ้าชายวันนั้นเหรอ เอ่อ Prince เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย อึบ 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 โอ้ย เยอะเหลือเกิน โอ้ เฮ้ย สงสัยต้องซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่แล้วมั้งเนี่ย อ่ะ เจอพอดี อันนี้แหละ จากนั้นก็เปลี่ยนสี นี่ ให้กลายเป็นสีเขียว สีของพี่เอก
เสร็จหรือยัง
กำลัง กำลังรอสักครู่
เร็วๆเข้าหน้ารอนานแล้ว
เอาหน้า เอาหน้า
หล่อตลอดเลยนะช่วงนี้นะ
เออ อยู่ ยืนอยู่คนเดียวยังไงก็ต้องหล่อที่สุดอยู่แล้ว
มาเร็วๆมาเร็วๆ
<laughs> อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โบกับปุ๊กปิ๊กมันจะทะเลาะกันแล้วเนี่ย
บู
มาเร็วเข้าเร็วเข้า
เป็นไงเนี่ย เรียบร้อยยัง
หล่อมากเลยอะสุดยอด
อืม อ๋อ นานๆใส่สักทีอะนะ
แต่แบบว่าสีเขียวแบบนี้เลยเหรอ
ก็ต้องเขียวนี่แหละ
อืม แต่ดูไปก็หล่อเหมือนกันนะ นี่ไง
อ้าว
นี่ไง นี่ไงแผนที่ขึ้นแล้วพี่เอกต้องรีบไปหน่อย
ระวังรถชนนะทุกคน
ข้างหลังระวังรถให้ดีนะ รับรองว่าไม่มีโดนรถชนแน่นอนจ้า อืมตอบรับคำมาอย่างดีสงสัยอยากจะเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ มาหลากสีเลยอะไกลถึงแล้วหรือยังอ่ะพี่เอก
น่าจะประมาณร้อยเมตรนะข้างหน้านั่นน่ะ
ร้อยเมตรงั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันที่ที่เรามาขับรถไม่ใช่หรอ
ทุกทีเขาก็จะสามารถตั้งของได้ตรงนี้กันนะนะ
อืมน่าจะเป็นตลาดนัดนะมากกว่านะ น่าจะไม่ใช่ปราสาทเจ้าหญิง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เอก
นั่นไง
เฮ้ย ไม่ใช่ตลาดนัด เป็นปราสาทเจ้าหญิงของจริง
อือหือ
เดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อน ไม่มีรถ ข้ามได้
ไป ถ้าข้ามผิดเนี่ยเดี๋ยวชีวิตเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน ฮึบ ฮึบ ถึงแล้วว่ะอุ้ยสวยมากเลยอะ
โอ้โห ฮารุฮารา
เฮ้ยเพื่อนมาไม่ทันน่ะ
โอ้โห
เพื่อนเร็วเข้าขึ้นมาเร็วขึ้นมา
กระโปรงยาววิ่งเหยียบกระโปรง
สงสัยวิ่งเหยียบกระโปรงดีไม่ล้มนะเนี่ยเพื่อนขึ้นมาเร็วๆเข้า
<laughs> มาได้ยังอ่ะ ไม่ต้องแย่งกัน
<laughs>
แย่งกันเฉย
โอ้โห ปราสาทแบบอย่างสวยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยสุดยอด แอปเปิลแอปเปิล
แล้วทำไมมันเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ เป็นก้อนหินเหรอ
ไม่รู้ดิ อันนี้มีเปียโนด้วยอ่ะ เดี๋ยวขอพี่ฝนนั่งเล่นหน่อยนะ
อ้าว เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนั่งก่อน ฮึบเอกรู้หรือเปล่าว่าพี่ฝนน่ะเล่นเปียโนเป็นด้วยนะ
อืมอืมอืม
เพราะเปล่าอ่ะ
โอ้โห สุดยอด
โอ้ปราสาทก็สวย ดูดิ คนใส่ชุดก็สวย พี่ฝนก็สวย ชอบจริงๆเลยอ่ะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวไปบินดูรอบปราสาทหน่อยดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะ
ให้นุชโยนเราทิ้งเฉยเลย
อืมเดี๋ยวฉันขอเล่นเปียโน แล้วเดี๋ยวไปบินก่อนแป๊บนึงนะปุ๊กปิ๊ก ว้าว ดูสิ ปราสาทแบบสวยมากๆเลยอะเป็นปราสาทแบบสีชมพูปนฟ้า เหมาะกับชุดของเรามากๆเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้โห มีไข่มุกเต็มไปหมดเลยอะพี่เอกอยู่ไหนนะเนี่ย
ก็อยู่ที่เดิมมาลงกันมาได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวบินเข้าไปนะ คนอื่นเข้าไปอยู่ข้างในกันแล้วใช่หรือเปล่าวะ
เออ บินเป็นแมลงวันอยู่นะ
โอ้ยปราสาทแบบสวยมากเลย สวยจริงๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเรามาเต้นเฉลิมฉลองกันดีกว่านะ ให้สมกับที่เราแต่งชุดสวยๆมานะ พวกเราเต้นกัน